ผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Friday Night Funkin' ที่มันอยู่ตามบน เอ่อเขาเรียกว่า เอ่อผมว่า วิธีอ๋อ ที่มันอยู่ตามบนใน Play Store นั่นแหละครับ มา ไปกันเลย week แรก สัปดาห์ที่หนึ่งนั่นแหละท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับแป๊บนึงนะผมขอออก งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผม อ้าวแล้วครับท่านผู้ชมก็ต่อกันเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Friday Night Funkin' ในใน Play Store นั่นแหละครับ ดาวน์โหลดที่ Play Store ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ใช่ ไป week one one week week ที่หนึ่งเนี่ยจะเจอกับ whitty นะฮะผมไม่รู้ทำไมนะครับท่านผู้ชม เสียงแม่งเพราะ เตอร์ผมขอไม่พูดเยอะกันครับเวลาหนึ่งตือปอฮีตาตาฮีบาอืมบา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 บีบาอืมบาเอสมาเลยบาบีบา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 มาเอสมาเลยเย่เพลงที่สองนะครับท่านผู้ชม ไปกันเลย มาเพลงที่สองนะครับท่านผู้ชมจ้าบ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 าโตโตปาปามามามาเนี่ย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 ตอดตีเปิดตัดแต่เพลงที่สองมันจะกลายเป็นเสียงของพ่อตานะฮะแต่ไม่รู้ทำไมน่าจะบั๊กนั่นแหละเอโซจอฮีโร่ปาเอโซจอเปเปปะเปกะเออละออเวซอเปปะเปเปปะเปกะอืมละออเวซอปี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 ปะปีปะปีปะปีปูปีปูปีปะปีปูปีชาชาดดดดดปีปะดด บาบา บาบีบาบา บา จ้ะโอ้ยลืมลืมเมื่อกี้ปีโฟบาเอโซจ้า เปะปะเปะเปะปะเปะกะเอะยะเอไว้จ้ะ ปีปุ๊บปีปุ๊บปีปั๊บปีปุ๊บตุกคัดคัด ไม่เจ็บ ปูปูจ้าก็บ้า โอ้ my god my goodness ah perfect นะฮะ ท่านผู้ชมครับเอ่ออาจจะมีเสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยหรือไม่ก็เสียงลมนะฮะท่านผู้ชม มาเพลงที่สาม ของวิชที่หนึ่งละ ปีบูป๊อปปีกาซาบิอาซาซาซาปีกาซาปีกาซาบิอาซาปีกา ปีบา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 ปีบาบาบา บูบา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  พาดีปัก ดอดบัก ปีปูปาลาลาลาโนปิโกปาปีโนปิโกปาปีโอ ไว้ปาปีไว้ปาไว้ไว้ ปาปีปาปีปูปาเบ เบ ปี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  ปา ปา ปาปิกาซาบิซาปิกาซาปิกาซาบิซาปิกา ซาปิกาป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 า บา พี่บอกไปเด้อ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  ปิกาซาบิปาตาซาซาปาปีปาปิกาซาบิอาซาซา ปาปิกาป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 า เย้ แค่กดเล่นๆเท่านั้นเนี่ยมาไม่เป็นอะไรทำ มาเพลงสกูปกี้มอนนะฮะอันนี้ ไอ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 อ๋อไอฮ่าฮ่าเฮ้ยปีปีปีปูปีปีฮ่าฮ่า ฮ่าก็ก็ปีแย่ ฮ่า ฮ่าฮ่า ไอฮ่าฮ่าอูอีอีอี อีอีฮ่าฮ่า ปาปีปีปีปาปาปีปีปีแจ้ โอ้ยมันขึ้นเตือนแล้วตอนนี้เนี่ย อ้าวกดผิดชิบหายแล้ว เร็วเร็ว อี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  โอ้พลาดแค่แปดครั้งไม่เป็นไร ชวบได้ฮะ ดัก อืออือ
One, two, three, go!
ติ้ง เอเออาโอเออาอาอา ว้าว เดเออาโอเออาฮ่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 าอืมโอ้ เฮ้ยร้อนร้อน ร้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อน อืมร้อนเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยร้อน ขอโทษนะครับที่มีเสียงมอเตอร์ไซค์ Monster
One, two,
two three go ตืด อืมมัน เดี๋ยวผมขอตัดนะฮะ สักแป๊บหนึ่งฮะ อ้าว มาต่อเลย เพลงเมื่อกี้ก็จบไปแล้วครับของ Lemon Monster แล้วก็มาต่อที่เพลง whitty นะปี๊บ ปิ๊บปบ แกสองคนโอ้โหขอไม่อ่านแล้วเว้ยแปลไม่เป็น two three go ตริง ปี๊บปี๊บปี๊บไออาโออีอีอีไออาโอ ดาดาปีปาปูปาปูโซ ไออาโออีอีอีไออาโอ อืมอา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 อูสเตเกตายาซา อาสุกีซาซาซาที่อาโซกากาสุกายาฮะไทพีห้าหูไอ เออผมขอเงียบก่อน พลาดแล้วนั่นไง ลูกศรตรงนี้มันจะไม่ค่อยตรงนะ พลาดมาแล้ว ต้องการชนะมัน whitty แกทำให้นิ้วฉันต้องปวดในเพลงสุดท้ายสินะ Yes ผ่านแล้ว พลาดแค่สามครั้งเป็นไงคนเทพครับท่านผู้ชม พลาดแค่สามครั้งนี่มันจะดีฮะ โอเคมันพูดแล้วว่า Where two three go อืมแป๊บนึงฮะผมขอ มาต่อกันเลย three go อี ปีปะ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 ปีปะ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  ปีปะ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 ปีปะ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 ปี ปีปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ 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 ปีปี ปีปี ปั๊บปิ๊บ เรียบร้อย เพลงที่สอง whitty นายได้เวลากดแล้วสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอ่อคลิปนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วย บาย เจอกัน อี พี หน้า